สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีกุม ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่สองเหรียญนะคะมาอยู่ใบแรก คือบางคนทำงานด้านการเงิน สินเชื่อ บัญชีต่างๆ แล้วก็บางคนมีธุรกิจมากกว่าหนึ่งธุรกิจ อันนี้มองว่าไม่เสียหายอะไร รวมถึงเดือนนี้นะคะ ยังเป็นเดือนที่นะคะ อาจจะมีข่าวดีนะคะ ต่างๆเข้ามาด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสอบบรรจุคัดเลือกการถูกโปรโมท ข่าวดีนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางต่างๆนะคะ ก็ยังเข้ามาเคลื่อนไหวสำหรับคนที่เกิดราศีกุมอยู่นะคะ โดยเฉพาะอิทธิพลของไพ่ปีศาจนี่นะคะ เข้ามากระทบตำแหน่งไพ่การเงินนะ ชั้นเรื่องของการลงทุนนะคะ หรือการร่วมหุ้นนะคะ ต่างๆนะคะ คนที่เกิดราศีกุมเองนะคะ ก็อาจจะต้องวางแผนนะ หรือว่าต้องดูรายละเอียดให้ดีนิดนึงนะคะ แต่ก็ถือว่าเดือนนี้นะคะ ยังเป็นเดือนที่น่าที่จะส่งผลดีแน่นอน เพราะตำแหน่งของผู้ใหญ่ หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้จะเข้ามานะคะ สนับสนุนหรือเข้ามาสร้างโอกาสใหม่ๆ ทำให้เกิดการเริ่มต้นงานนะ สำหรับคนที่เกิดราศีกุมด้วยในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้จะเข้ามาส่งเสริมดวงด้านการเงิน หรืออาจจะมีเรื่องของการลงทุนนะคะ เรื่องของผลประโยชน์ร่วมกัน อันนี้มองว่ายังเป็นตำแหน่งที่ส่งผลดีกับเรื่องของการเงินนะ แต่เราก็ต้องคุยกันให้ชัดเจนนะ หรือทำให้ถูกต้องนะคะ ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัย สำนักงานร้านค้าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ เรื่องของการเงินไหลเข้าตัวบ้านหรือตัวร้าน รวมถึงนะคะ คนในบ้านหลังนี้จะมีข่าวดีทั้งเรื่องงานมีความสำเร็จในเรื่องของการเรียน แล้วก็มีโชคกับเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ฉะนั้นถือว่าเป็นตำแหน่งที่ส่งเสริมดวงมากๆเลย และตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเหมือนกัน อาจจะเข้ามาสร้างการเปลี่ยนแปลงนะ หรือมีเรื่องของการเดินทางพูดคุยติดต่อธุรกิจนะคะ การเกิดขึ้นด้วยในช่วงนี้นะคะ หรือมีการแลกเปลี่ยนนะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือว่าเรื่องธุรกิจนะคะ หรือการร่วมกันนะคะ ในเรื่องของการลงทุนต่างๆ ก็เกิดโอกาสที่ดีนะคะ หรือญาติอาจจะนำข่าวดี ในเรื่องของการขึ้นบ้านใหม่ หรือเปิดกิจการใหม่มาให้ก็ได้ ซึ่งถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่เข้ามาสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะตำแหน่งของบริวารต้องระวัง จะมีปัญหานะ ความขัดแย้งกัน โดยเฉพาะเดือนนี้บริวารอาจจะรู้สึกว่าให้งานเยอะจนเกินไปนะ ทำให้เรื่องของนะบริวารอาจจะมีการต่อต้านบ้างนะคะ ฉันต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาหรือความขัดแย้งกับเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารด้วย ซึ่งอาจจะนำในเรื่องของปัญหามาให้ หรือลูกน้องอาจจะทะเลาะกันนะคะ ถึงขั้นลงไม้ลงมือกันเลยนะ ฉันยังต้องแบบควบคุมอารมณ์นิดนึง ในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะ ก็จะมีปัญหานะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานหรือการเรียน หรือว่ามีโอกาสที่จะมีการทะเลาะวิวาทกันนะ ฉะนั้นยังต้องระวังนะคะ แล้วก็ต้องลงไปนะ พูดคุยกันด้วยเหตุผลแหละ แล้วก็ให้คำปรึกษานะ กับลูกกับหลานด้วยนะคะ และตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานที่ดีนะ เพื่อนจะเข้ามาเป็นที่ปรึกษานะคะ หรือว่าเกิดการประสานงานกันอย่างลงตัว แต่ตำแหน่งของการช่วยเหลือ จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะ อาจจะเป็นคนทางไกลก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับงานนะคะ เข้ามาให้การช่วยเหลือกัน คนที่เกิดราศีกุมเนี่ยนะคะ ก็อาจจะกังวลใจเรื่องของความรักนะ เรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่าไม่ต้องไปกังวลใจนะ เดือนนี้นะคะ ยังไงก็ยังเป็นเดือนที่เกิดโอกาสที่ดีสำหรับคนที่เกิดราศีกุมแน่นอน แล้วก็เรื่องของการเงินต่างๆ หรือการลงทุนเนี่ยก็ค่อนข้างโดดเด่นสำหรับคนที่เกิดราศีกุมด้วย แล้วก็คุณสุภาพสตรีนะ จะเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาให้ทุกเรื่องนะคะ การทำงานในช่วงเดือนนี้นะคะ มีอิทธิพลของไพ่การทำงานนะ ปรากฏขึ้นนะ หนึ่งใบนะ คือไพ่สิบไม้อะนะ ก็เป็นงานที่ค่อนข้างมากหรือความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อิทธิพลของไพ่นะที่เข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงเดือนนี้ มองว่าเป็นเดือนที่เกิดโอกาสกับเรื่องงานนะ คือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงที่มีความรับผิดชอบมาก่อนหน้านี้และเดือนนี้ในเรื่องของการทำงานมันเริ่มดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้นะคะมีเรื่องของการทำงานที่ก้าวหน้ามากกว่าที่ผ่านมา หรือบางคนก็อยู่ในช่วงที่กำลังเริ่มต้นงานใหม่ด้วยนะคะ ก็ถือว่าจะมีข่าวดีเช่นเดียวกัน เพราะอิทธิพลของไพ่ของการแบบถูกเลื่อนขั้น หรือว่าการถูกโปรโมท หรือการถูกบรรจุนะกับเรื่องของการทำงานนะคะ ยังเข้ามาเคลื่อนไหวอยู่ ซึ่งทำให้การทำงานต่างๆ น่าที่จะประสบความสำเร็จกับคนที่เกิดราศีกุมนะคะ โดยเฉพาะคนไหนที่มีธุรกิจมากกว่าหนึ่งธุรกิจนะคะ หรือว่ามีความรับผิดชอบมากกว่าหนึ่งความรับผิดชอบนะคะ ก็จะเป็นเดือนที่จะส่งผลดีมากๆเลยนะคะ อิทธิพลของไพ่นะคะสี่ดาบยังเข้ามาบ้างนะคะ อาจจะเป็นอิทธิพลของไพ่เสียหายนะจริงๆอ่ะนะคะ ถ้าดูเนี่ยปัญหาในช่วงเดือนนี้ก็คงจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารลูกน้องอ่ะนะ ซึ่งคนที่เกิดราศีกุมเองอาจจะต้องไปจัดการนะให้เรียบร้อยนะคะ ทำให้เกิดความมั่นคงอ่ะ มันจะได้ไม่กระทบกับเรื่องของงานหรือการขยายธุรกิจด้วย รวมถึงกลุ่มลูกค้าต่างๆนะคะ เราก็ต้องระวังในเรื่องของปัญหาหรือความขัดแย้ง ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นในกลุ่มลูกค้านะ มันจะมีเรื่องของการขัดแย้งอ่ะขยายวงกว้างออกไปเลยนะคะ แล้วทำให้จะมีหลายคนเข้ามาต่อต้านในเรื่องของสินค้าหรือว่าธุรกิจของคนที่เกิดราศีกุมนะ ฉันอาจจะต้องไประวังนะในตำแหน่งของบริวารลูกน้อง แล้วก็กลุ่มลูกค้าต่างๆ ก็ต้องเน้นกับเรื่องของการบริการให้มากที่สุด อย่าใช้อารมณ์นะ อย่าสร้างความขัดแย้ง ไม่งั้นจะกระทบกับเรื่องของการทำงานนะคะ อ่า มองว่านะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาต้องจัดการนะ แต่อิทธิพลของไพ่นะคะ สี่ดาบก็น่าจะเป็นไพ่ที่บอกว่าอย่าไปกังวลใจนะ กับเรื่องของปัญหาต่างๆ ค่อยๆแก้ไขไป ทุกอย่างก็จะส่งผลในด้านดีนะ กับเรื่องงานเรื่องธุรกิจแน่นอน ส่วนเรื่องของการเงินที่ขึ้นสองเหรียญนะ ก็เป็นอิทธิพลของไพ่ที่ต้องหมุนจ่ายเงิน ซึ่งยังต้องรอบคอบอยู่และไพ่ปีศาจนี่ชอบใช้จ่าย โดยเฉพาะคนไหนที่ชอบเล่นการพนันต่างๆนะคะ หรือว่า เรื่องของอบายมุขต่างๆนี่นะคะก็ต้องรอบคอบกับเรื่องของการเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยหรือการหมุนจ่ายนะคะในตำแหน่งนี้ด้วยนะรวมถึงบางคนเนี่ยไปกู้ยืมเงินมาลงทุนนะก็เป็นช่วงที่ต้องระวังในเรื่องของดอกเบี้ยนะหรือว่าสิ่งที่เราต้องไปจ่ายนะคะในเรื่องของหนี้สินแต่เดี๋ยวนี้ยังเห็นอิทธิพลของไพ่เก้าเหรียญอยู่แล้วก็แปดเหรียญมองว่ารายได้การเงินเนี่ยนะถือว่าว่าจะมีเรื่องของการหมุนจ่ายนะแต่มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเงินที่ดีนะคะหรือมีเรื่องของการหมุนจ่ายเงินน้อยให้เป็นเงินใหญ่หรือสามารถผันเงินเล็กๆให้เป็นเรื่องของกำไรนะคะเกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดราศีกุมได้นะคะแล้วพอเกิดกำไรปุ๊บคนที่เกิดราศีกุมนะยังรู้จักด้วยนะที่จะแบ่งในเรื่องของทุนนะคะเก็บเอาไว้แล้วเอาในเรื่องของกำไรเนี่ยมาลงทุนต่อนะฉะนั้นถือว่าจากสองขึ้นเป็นแปดแล้วขยับเป็นเก้าอันนี้เรื่องของการเงินมันเป็นตัวเลขที่ขยับขึ้นยังไงการเงินนะคะก็เกิดโอกาสแน่นอนนะคะ คนไหนที่ทำงานด้านการเงินนะคะปล่อยเงินกู้ต่างๆอันนี้ก็ถือว่านะคะก็เป็นอาชีพแหละนะฉะนั้นก็ถือว่าในเรื่องของรายได้นี้มันมีตัวเลขนะคะที่เข้ามาหมุนแต่เป็นการหมุนที่ขยับขึ้นเนี่ยนะคะถือว่าการเงินยังเกิดโอกาสนะคะแต่สิ่งที่อยากจะให้ระวังก็คือตำแหน่งของลูกน้องเรื่องบริวารนี่แหละ แล้วก็กลุ่มลูกค้าต่างๆนะอาจจะต้องแบบระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือความผิดพลาดด้านการเงินนะคะตรงส่วนนี้บ้างนะคะส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะ ก็เป็นความรักที่หนึ่งในนั้นน่ะจะเป็นคนที่เราสามารถพัฒนาได้เพียงแต่ว่านะคะถ้าตัวเราเองเนี่ยเป็นคนคบซ้อนอันนี้มองว่าไม่เสียหายเพราะไพ่เลขสองเนี่ยมันขึ้นมาแล้วก็คือคบมากกว่าหนึ่งคนน่ะนะ บางคนที่สับรางเลยนะ แต่ถ้าหากว่าเราคบคนเดียวนะคะไม่ได้คบคนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องไปสังเกตดูนะคะว่าคนที่เรากำลังพูดคุยด้วยเนี่ยนะเขามีการคบซ้อนหรือเปล่าเพราะไพ่การคบซ้อนมันยังขึ้นนะคะฉันยังต้องแบบตรวจสอบให้ดีแต่ถ้าเขายังโสดอยู่สามารถพัฒนานะคะให้เป็นในเรื่องของความรักได้นะคะหรือว่าความสัมพันธ์ที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่เราดูว่ามันดีนะแต่ว่ายังไงก็ต้องพัฒนากันให้เกินสี่เดือนนะคะความสัมพันธ์ถึงจะชัดเจนสำหรับคนโสดส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็เป็นเดือนที่ต้องปรับในเรื่องของความรักกันให้มากหน่อยนะคะก็คือคนที่มีคนรักอยู่แล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่รู้สึกว่ายังไม่มีเรื่องของการขอมั่นหรือขอแต่งงานเลยมันเป็นความรู้สึกที่ อาจจะสั่นคลอนและกับเรื่องของความรักนะคะ อันนี้ก็ต้องไปปรับกันด้วยสามีภรรยาก็ต้องระวังในเรื่องของความรักต้องรักกันให้มากหน่อยแล้วก็ต้องพูดคุยกันให้มากอะนะคะปรับกันให้เยอะหน่อยนะเรื่องของความรักความสัมพันธ์ต่างๆจะได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะถ้ามันมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วไม่พูดไม่คุยกันต่างคนต่างนิ่งเนี่ยนะแล้วค่อยๆห่างๆกันออกไปเนี่ยนะคะมันก็จะมีปัญหาเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีการหึงหวงเงียบ นะคะคือหึงหวงแหละแต่ไม่ได้พูดออกมานะ เป็นความหึงหวงแบบเกรงใจอะนะ เขาเรียกว่าหึงหวงแบบไม่มีปากไม่มีเสียงอะนะ แต่มันจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันจะปะทุมากขึ้นเรื่อยๆนะ ซึ่งนำมา สู่สถานการณ์ที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ฉะนั้นก็อาจจะต้องแบบพยายามปรับกันให้มากหน่อยในช่วงนี้ แล้วเรื่องการเงินการทองก็อาจจะเป็นประเด็นสำคัญนะ ซึ่งอาจจะเข้ามากระทบความสัมพันธ์เรื่องบริวารเรื่องลูกด้วยนะ ก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยที่อาจจะทำให้นะคะมีปัญหากันในช่วงเดือนนี้นะคะ โดยเฉพาะคู่ไหนที่ทำธุรกิจร่วมกันเนี่ยต้องคุยกันให้เยอะนะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระวังปัญหาการทรงตัว บ้านหมุนนะ ความดันนะคะ หรือว่ามีการอักเสบบริเวณทรวงอกถึงศีรษะนะคะ ระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาท การทำงานของปอดนะคะ คนที่ทำงานในที่ที่มีฝุ่นมากๆต้องป้องกันตัวเองด้วย มีอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ ปวดเหงือกปวดฟัน ปวดแขน ปวดขา ปวดหัวเข่านะคะ แล้วก็ปวดหลังค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดนะคะ ราศีกุมนะ ที่ต้องไปดูแลใส่ใจอย่างเดียว สุขภาพร่างกายของลูกหลานนะคะ แล้วก็ญาติพี่น้องคู่ครองคนรักด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของบริวารต่างๆนะ ก็อาจจะมีเรื่องของสุขภาพเช่นเดียวกัน คือบางคนเนี่ยเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอ่ะสัตว์เลี้ยงอาจจะมีการเจ็บป่วยด้วยนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องไปดูแลนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละช่วงวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอาทิตย์ ถ้าทำงานด้านการเงินบัญชีสินเชื่อ ถือว่างานยังส่งผลดีนะคะ รวมถึงคนที่ทำงานประจำก็ไม่ได้เสียหายอะไร แต่ช่วงนี้อาจจะยุ่งๆกับเรื่องของการทำงานบ้าง หรือมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น ฉันมองว่านะคุณสุภาพสตรีเนี่ยนะอาจจะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ หรือเข้ามาแก้ไขปัญหาให้นะคะ ถือว่างานยังส่งผลดี แต่ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงาน สอง เดือน ทุกอย่างก็จะลงตัว ส่วนเรื่องของการเงินนี่อยากจะให้วางแผนค่าใช้จ่ายนิดนึงเพราะอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เราไม่ได้ตั้งเป้าเอาไว้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่ยังหมุนจ่ายเงินอยู่นะ ฉันยังต้องควบคุม แล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาหยิบยืมเงินด้วย ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดยังไม่เด่นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันนะ อาจจะมีปัญหาด้านการเงินนะคะ ฉันต้องปรับกันให้มากหน่อยคนที่เกิดในช่วงวันจันทร์นี้เด่นทั้งเรื่องงานเลย มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีเกิดสภาพคล่องนะ การเงินนะคะ มีโอกาสที่จะมีการลงทุนที่เกิดกำไรนะ หรือมีรายได้นะ เข้ามาค่อนข้างมากนะคะ ฉันถือว่าการเงินนี้ส่งผลดี ส่วนเรื่องของความรักนะ สำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะ แต่เป็นความรักที่เพิ่งเริ่มต้นนะ ฉันถือว่าคนที่เข้ามาก็เป็นคนที่ดีนะ แต่ต้องตรวจด้วยว่าเขามีคู่หรือยังถ้าเขายังโสดอยู่คบได้นะ ถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างหนักแน่นเหมือนกัน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะ ก็ถือว่ายังเป็นความรักที่ดีนะคะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันอังคารนี้เด่นเรื่องงานนะ มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการทำงานใหม่ๆ หรือการลงทุนนะคะ เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งทำให้ธุรกิจในเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆ ยังเติบโต ส่วนเรื่องของการเงินที่รายได้ดีมีสภาพคล่องเหมือนกันค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนี้มีเสน่ห์มาก จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะ ถือว่ามีโอกาสจะเริ่มต้น แต่สิ่งที่อยากจะให้ระวังก็คือต้องระวังการคบซ้อนนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดชื่น โดยเฉพาะถ้าเดือนนี้เป็นเดือนที่กำลังจะแต่งงานหรือกำลังจะจัดงานวิวาห์ อันนี้ถือว่าถูกโฉลกหรือว่ากำลังจะไปฮันนีมูนนะคะ อันนี้ก็ถือว่าจะส่งผลดีกับเรื่องของความรัก แต่ถ้าเดือนนี้ไม่ได้มีเรื่องนะที่เราจะมีการสวีทกันหรือหวานกัน อันนี้ต้องระวังเรื่องของมือที่สามค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนี้เด่นเรื่องงานนะคะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีเนี่ยนะคะ โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ธุรกิจการงานมีความก้าวหน้านะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโต ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ รายได้ดีมีสภาพคล่องเลยนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการลงทุนที่เกิดกำไร หรืออาจจะมีเรื่องของการซื้อทรัพย์สินมีค่าเกิดขึ้น หรือมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงินนะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ คนโสดพบรักต่างวัยนะ หรือพบรักกับคนที่มีลูกติดอ่ะ อันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ ยัง ยังเป็นความรักที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์มากกว่านะ ยังไม่ใช่รักที่เป็นรักจริงนะ ฉะนั้นคนโสดอย่าเพิ่งรีบร้อนละกัน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ย ความรักเนี่ยนะคะ ก็เป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกันด้านการเงิน หรือช่วยกันดูแลลูก แต่เรื่องของความหวานนี่ต้องไปปรับกันนะคะ คนที่เกิดนะในช่วงวันพฤหัสบดีนี้โดดเด่นมากๆ กับเรื่องของการทำงาน โดยเฉพาะการทำงานนะคะ เป็นคู่นะ หรือว่าการประสานงานกันนะคะ อันนี้ก็จะเติบโต แล้วก็คนที่ทำงานประจำเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานหรือถูกเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือบางคนเนี่ยนะคะ อาจจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะ ธุรกิจนำเข้าส่งออกเลย หรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะ นี่ก็ถือว่า เกิดโอกาสนะคะ แล้วก็น่าที่จะมีข่าวดีในทุกๆเรื่อง รวมถึงคนไหนที่มีความคิดที่จะเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศ อันนี้ถือว่าส่งผลดีมากๆ คือบางคนเป็นล่ามอ่ะ หรือทำงานด้านภาษาด้วย อันนี้ถือว่าดีมากๆนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินที่รายได้ดีมีสภาพคล่องเลยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ย คนโสดมีดวงค่ะที่จะพบรักเป็นรักที่ดีนะคะ อาจจะพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักที่เป็นที่ปรึกษากันหรือยังช่วยเหลือกันค่ะ คนที่เกิดในช่วงวันศุกร์นะคะ การทำงานยังต้องกระตุ้นนะ เพราะอิทธิพลของไพ่ถ้วยนะคะ เข้ามาเคลื่อนไหว อาจจะเป็นช่วงที่นะคะ เราอาจจะรู้สึกเบื่อๆกับเรื่องของการทำงานหรือความรับผิดชอบที่เกิดขึ้นหรือว่าโครงการนะที่วางเอาไว้นะคะ อาจจะถูกเลื่อนหรือต้องนำกลับมาปรับปรุงบ้างนะคะ แต่ถือว่ายังไงก็ยังเกิดโอกาสอยู่นะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาบางส่วนนะกับเรื่องงานที่เราต้องไปดูรายละเอียดหรือต้องทำให้รอบคอบนิดหนึ่งนะคะ หรือบางคนเนี่ยนะคะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริการด้วยนะคะ เดือนนี้ก็อาจจะแบบเจอคนมาจู้จี้จุกจิกแหละ แล้วค่อนข้างเหนื่อยกับเรื่องของการทำงานนะ ขอให้อดทนแล้วกันนะคะ แล้วก็อย่าพยายามแบบขี้บ่นมาก หรืออย่าเลือกงานเยอะ ต้องตั้งใจสร้างผลงานให้มากๆหน่อยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยถือว่ารายได้ยังเข้ามาอยู่ แต่ว่าเดือนนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายจุกจิกเกิดขึ้นบ้าง ฉะนั้นในเรื่องของการเงินยังต้องวางแผนให้ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดนี้มีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ แต่ต้องระวังนะ ความสัมพันธ์นะคะจะลดลงไปนะคะ ฉะนั้นคนโสดอย่าเพิ่งรีบร้อน แต่ถ้าเกิดว่ามีความรู้สึกว่าเรารักชอบเขาจริงๆ ต้องรีบกลับไปกระชับความสัมพันธ์นะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เหมือนกัน ความรักไม่ได้ดั่งใจนะ ความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ต้องไปปรับกันด้วย สุขภาพร่างกายต้องระวังอาหารการกิน แล้วก็ปัญหาเรื่องของช่องท้องค่ะ คนที่เกิดในช่วงวันเสาร์นะคะ ธุรกิจการงานอาจจะเป็นเดือนที่ยังดูนิ่งๆอะนะคะ แต่ถือว่ายังมั่นคงอยู่ ก็ยังไม่ได้เสียหายนะกับเรื่องของการทำงานเท่าไหร่นะคะ อาจจะเน้นในเรื่องของการเก็บเงินไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะวางแผนลงทุนในอนาคต อันนี้มองว่ายังส่งผลดีกับเรื่องงานอยู่ แต่ถ้าคนที่ทำงานประจำนะคะ มีความคิดนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยมีโอกาสที่จะก้าวหน้า หรือมีโอกาสที่จะถูกเลื่อนตำแหน่งไหม คือเดือนนี้ถ้าถูกเลื่อนเลื่อนเลย แต่ถ้าไม่ถูกเลื่อนตำแหน่งนะคะ ก็อดทนนิดนึง มองว่าโอกาสกับเรื่องของการเลื่อนตำแหน่งนี้จะเข้ามาแน่นอน เพียงแต่ว่าในช่วงเดือนนี้มันเจออิทธิพลของไพ่ดาบนะคะ เข้ามาทับหรือเข้ามาขัดขวางบ้างนะคะ ซึ่งทำให้เรื่องของโอกาสที่เราจะได้แบบก้าวหน้าหรือเติบโตนะ กับเรื่องของการทำงานในช่วงนี้อาจจะติดขัดหรือเกิดความล่าช้าบ้าง ฉะนั้นก็มองว่ายังไม่ใช่สิ่งที่เสียหายอะไรนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าอย่างที่พูดไปแล้วเน้นการเก็บเงินนะ อย่าเพิ่งใช้จ่ายอะไรนะคะ เป็นเดือนที่เราต้องฟื้นฟูด้านการเงินนะ แล้วก็ต้องระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องไปปรับกัน จะมีปัญหาความหึงหวงกันในช่วงเดือนนี้นะคะ แล้วก็สุขภาพก็คืออาการกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะ ซึ่งต้องระวัง ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่เกิดราศีกุมนะคะ ก็มองว่ายังไงเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นเดือนที่เกิดโอกาสกับคนที่เกิดราศีกุมแน่นอนนะ ถึงแม้ว่าจะมีอิทธิพลของไพ่สองเหรียญหรือไพ่สี่ดาบบ้างนะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการเตือนเรื่องของการเงินแหละ หรือการลงทุนบ้างนะ หรือถ้าได้กำไรแล้วนะ ก็เน้นในเรื่องของการเก็บทุนเข้าไป แล้วนำกำไรอะนะคะ มาลงทุนต่อนะ เขาอาจจะแบบให้เป็นการแนะนำคนที่เกิดราศีกุมแบบนี้นะ เพื่อที่จะทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยมันมันเพิ่มมากขึ้น และมันต่อยอดการลงทุนออกไปด้วย โดยที่นะคะ จะไม่ทำให้ตัวเองเนี่ยต้องเสียหายนะ หรือยังทำให้นะ เกิดโอกาสที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ แล้วเกิดความสำเร็จในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือวันพฤหัสบดี วันอังคาร วันจันทร์ วันพุธค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ในช่วงเดือนนี้ก็คือ วันศุกร์ วันเสาร์ แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรนะ จะสอดคล้องกันไหม ไพ่แสงสุขก็บอกงานยังต้องระวัง แล้วก็ต้องรอบคอบเรื่องของการตัดสินใจด้วย ไม่ควรรีบร้อน ตัดสินใจอะไรกับเรื่องของการทำงาน รวมถึงนะอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องให้เราต้องปรับปรุงแก้ไขนะ กับเรื่องของการทำงานหรือยังต้องเตรียมความพร้อมให้ดีด้วย เรื่องของการเรียนรู้ เรื่องของการหาข้อมูล หรือการฝึกฝนนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ จะต้องเกิดขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินไพ่แสงสุขบอกจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของรถ เรื่องยานพาหนะนะอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่าย หรือต้องหาข้อมูลเนี่ยนะคะ กับเรื่องของการลงทุนให้ดี โดยเฉพาะบางคนเนี่ยมีความที่จะซื้อรถเห็นไหมต้องหาข้อมูลให้ดีนะว่ารถที่เราจะไปซื้อเนี่ยมันเป็นรถที่จะสร้างประโยชน์หรือเปล่า หรือทำให้เกิดผลเสียเอกสารครบไหมนะคะ รวมถึงเรื่องของการเดินทางต่างๆนะคะ ก็ต้องวางแผนให้ดีด้วย ถ้าเราไม่วางแผนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางนะคะ มันจะทำให้เราเกิดค่าใช้จ่ายนะคะที่ฟุ่มเฟือย โดยเฉพาะจะเดินทางไปไหนก็ต้องเตรียมความพร้อมกับเรื่องรถ หรือเตรียมเอกสารใบขับขี่ไปให้พร้อม ไม่งั้นจะถูกปรับได้นะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะไพ่แสงสุขบอกคนโสดนะมีคนเข้ามาผูกพันในเรื่องของความรักนะ แต่ความรักยังไม่ลงตัวนะ ยังมีทั้งเรื่องของความสัมพันธ์ที่ตัดสินใจยาก ฉะนั้นอย่าเพิ่งตัดสินใจค่ะ ใจใจเย็นๆนิดนึง สุขภาพร่างกายให้ระมัดระวังเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะคะ ปัญหาโรคเครียด คนที่ทำงานที่มีฝุ่นเยอะๆนี้ต้องระวังนะ แล้วก็นะคะปัญหาเรื่องของภูมิแพ้หรือไข้หวัดต่างๆนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ